สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วก็กินแซ่บแบบนุชจ้า มื้อนี้สิพามากินต้มอึ่งจ้ะพี่น้อง ต้มอึ่งเอง ต้มเองครั้งแรกพี่น้อง มีแต่เคยกิน บ่ทันได้เคยต้มจักเทื่อ อันนี้เป็นครั้งแรก ซิมเบิ่งแล้วแซ่บ แซ่บคักอีหลีจ้ะพี่น้อง เมนูตามฤดูกาลเนาะ บางโตก็สิมีไข่เนาะ บางโตก็บ่มีไข่ โอ้ย หอมแซ่บ ใส่ใบบักขามอ่อน ไข่มัน อึ่งโตบ่ใหญ่พี่น้อง ไข่ บ่ได้หาเอง บ่ได้ซื้อหรอกนะพี่น้อง พี่เพิ่นเอามาให้ เอามาให้หลายคัก ก็เลยได้เฮ็ดกิน กินคลิปนะจ๊ะ ไข่มัน สะอ่อน วางไว้นี่ก่อน นี่จ้ะ ไข่เน้นๆ เลือกไส้เลือกหยังมันออกกินเลย ตัวน้อยๆ โอ้ย แมวหลายค่ะ แมว มาคู่กัน แมวน้อย อย่าเถียงกัน แซ่บ ขาน้อยมัน ต้มโดน ต้มโดนเกินไปบ่พี่น้อง เมนูก็คือว่า สูตรก็เอามาจากทางบ้านเลยจ้ะ แกงบ่เป็นเลย รู้แต่ว่าแกงใส่ใบบักขามอ่อน โทรไปถามยาย ถามสูตรกับยายเอา เฮ็ดจั่งใดต้มอึ่ง มึงจะเคยกินบ่เคยเฮ็ด ยายค่ะเลย แนะสูตรมา นัวคัก หอม ขออภัยวิวด้านหลังเลยพี่น้อง มันบ่มีฮ่ม มันบ่มีฮ่ม ฮ่มก็ต้องเป็นช่วงบ่ายจั่งซี้นั่งเห็นมาเห็นอ่อนได้ แดดมันส่อง นุชบ่รู้ว่ามันไข่หรือบ่ไข่เด้ รุ่นไปทุกโตเลยพี่น้อง ก็ไข่ล่ะ แต่ว่ามันก็บ่ได้โตใหญ่เนาะ ลูกชายเอิ้นแล้ว แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ กำลังแซ่บ สงสัยจะอึ่งไข่ทุกตัวพี่น้อง ตัวนี้มัน แบบดู แมงวันมาแล้ว ไข่ จ้ำแจ่ว แมวนี่มาเต็มเลย มากินอึ่งไข่ ไปแบ่งขากับหัวมันกินก่อน เอา เอาลูก เอา คนกินไข่ อย่าขู่กัน ไม่เอา ไม่สุภาพ ต่อหน้ากล้องอย่ามาขู่กันนะ ไม่เอานะ ไม่ขู่กันนะลูก หลายอยู่จ้าเพิ่นเอามาให้หลายอยู่ เดี๋ยวสิฟรีซไว้แล้วก็ สิส่งกลับบ้านนำ แปลว่า ทางนี้เพิ่นได้กินแต่ว่าเพิ่นบ่กินหลายเห็นไหมจ้า มันอยู่ติดเขาเนาะ ฝนตกอึ่งมันออกเพิ่นก็เลยไปหานะวันนี้เพิ่นก็เอามาให้ พี่คนหนึ่งเอามาให้ต้องโอ้เป็นถุงปุ๋ย ถุงปุ๋ยน้อยเด้อจ้ะ แต่ว่ามันก็หลายโล เอามามีเอา มันก็สิมี ตัวไข่แน่บ่ไข่แน่ ทางนี้เพิ่นจะกินแบบว่า ผัดพริกแกง แบบว่า บ่ค่อยกินจั่งซี้นะ หรือว่าคันก็ทอด แต่ตัวบ่ไข่หนูก็สิเอาไป ลองทอดเบิ่งเนาะ ก็เทื่อมันแซ่บ อึ่งน้อย แหงะ จับเบิ่งท้องใหญ่ๆจั่งซี้อะ ปูดออกมาว่าแม่นแมงเม่าเด้ ไข่มัน เออเบิ่งดู ไข่มันกับอัน มันแต่ ลูกซ้าเอิ้นอะให้ยัง สิไปก่อนดีกว่า เอิ้นแล้วเอิ้นสองเที่ยแล้ว ต้องไปกินใจเย็นๆเนาะ ไปดีกว่า จะกราบขอบคุณที่รับชมกินแซ่บแบบนุชได้จ้ะเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อไปได้จ้ะเด้อขอบคุณจ้ะ บ๊ายบายจ้า